อีซูซุส่งรถปิกอัพ Isuzu D-Max MHEV ทางเลือกใหม่เพื่อโลกที่ดีขึ้น กับเทคโนโลยี Mild Hybrid ตอบสนองการขับขี่ที่ดีขึ้น ทั้งด้านการออกตัว การประหยัดน้ำมัน และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ด้วยเครื่องยนต์ 1.9 DDI Blue Power มาตรฐาน Euro 5 พร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าเสริมการขับเคลื่อนรถยนต์ที่ช่วยในการออกตัว และขณะที่เร่งเครื่อง และระบบแปลงพลังงานที่สูญเสียในขณะถอนคันเร่ง หรือเบรกเป็นพลังงานไฟฟ้า แบตเตอรี่ไฟฟ้าขนาด 48 โวลต์ 8.4 แอมป์ ความจุ 370 วัตต์ชั่วโมง เพื่อช่วยลดการปล่อยไอเสีย และสามารถปั่นไฟเพื่อใช้พลังงานเมื่อถอนคันเร่ง หน้าจอ Integrated MID ขนาดใหญ่ 7 นิ้ว พร้อมสัญลักษณ์การชาร์จแบตเตอรี่ แสดงข้อมูลได้หลากหลายรูปแบบ ปรับเปลี่ยนดีไซน์หน้าจอได้ 2 สไตล์ และเชื่อมต่อข้อมูลกับ Infotainment Display สะดวกยิ่งขึ้น พร้อมการรับประกันเครื่องยนต์ 1.9 DDI 3 ปี หรือ 100,000 กิโลเมตร แบตเตอรี่ Mild Hybrid 10 ปี หรือ 350,000 กิโลเมตร และระบบ Mild Hybrid 5 ปี หรือ 175,000 กิโลเมตร ราคา 1,145,000 บาท เริ่มจำหน่ายวันที่ 20 พฤศจิกายน 2567